I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness.
สวัสดีครับผมวัตฟอร์ดนะจาก Channel วัตฟอร์ดแรปเตอร์นะครับผมวันนี้เราอยู่ที่ฟอร์ดพระนคร สาขาเกษตรนวมินทร์นะครับคันนี้นะครับเป็น Everest นะครับรุ่น titanium ราคาเนี่ย1,897,000 บาท เป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนะคันนี้แต่งแบบแนวแบบ ออฟโรดหน่อยกับล้อแม็กลายใหม่นะครับเดี๋ยวผมพาชมเลย รุ่นนี้เป็นตัวท็อปหนึ่งรุ่นเลยนะเป็นตัว titanium นะครับผม titanium เนี่ยก็ จะมีความเขาเรียกว่าอะไรเป็นโครเมียมนะครับ ตัว ชุดแต่งรอบๆคันเนี่ยจะเป็นโครเมียมนะจะไม่เหมือนกับ Wildtrak นะครับ ก็จะมีข้อเปรียบเทียบบางทีลูกค้าแบบว่าเปรียบเทียบว่าเฮ้ย ไอตัว Wildtrak นะราคา1,922,000เนี่ยมันต่างยังไงกับตัว titanium ครับก็ จะเป็นเรื่องของโทนของรถนะโทนแต่งนะโทนแต่งที่เป็นแบบว่าเฮ้ย เป็นพวกโครเมียมต่างๆนะพวกคิ้วพวก ข้างๆแล้วก็พวกกระจกเนี่ยจะเป็นโครเมียมส่วนบันไดนะครับประมาณนี้นะอ่ะคันนี้นะเป็น ชุดแต่งที่ยอดฮิตนะครับ เป็นเขาเรียกว่า เป็นชุดวิกเตอร์นะครับ V1 นะเราดูกันใกล้ๆก็ได้ครับ ตัวรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อน่าจะได้ไฟแบบนี้นะเขาเรียกว่าไฟ Matrix LED นะครับผมตัวนี้ก็คือแบบ เขาเรียกว่าอะไรเปิดไฟสูงเอง auto นะ auto ปิดเปิด auto เลยลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะ ตรงนี้นะไฟตรงนี้นะครับ จะมีเขาเรียกว่า LED ค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนของไฟต่ำนะแล้วก็จะมีไฟที่ออกมุมข้างนะตัวนี้ไฟตัวนี้จะเป็นไฟที่แบบว่า เป็นไฟเวลาเราหักพวงมาลัยเลี้ยวนะมันจะติด คือไฟตัวนี้ auto หมดเลยนะครับ ตัวไฟรุ่นนี้ไม่สามารถที่จะเอาไปใส่กับตัวรุ่นธรรมดาได้นะ เพราะว่ามันจะมีเรื่องของพวกโมดูลต่างๆนะครับ ที่พ่วงอยู่กับระบบทั้งหมดเนี่ยนะครับ ถามว่าใส่ได้ไหมจริงๆเราใส่ได้ไหมใส่ได้ แต่ว่า ก็ประมาณก็เกือบแสนนะประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มีใครทำผมก็ไม่มีใครทำก็ จริงๆแล้วมันจะมีตัวโคมที่เป็นแบบโคมแต่งนะครับ ประมาณ 30,000สามารถใส่ได้เลยนะครับก็ไม่ต้องไปยุ่งกับระบบไฟนะครับโอเค ชุดแต่งอันนี้นะครับก็แต่งเรียบๆนะครับ เป็นชุดวิกเตอร์ V1 นะครับตัวนี้ครอบ เป็นชุดครอบนิดนึงตัวนี้ไม่ได้ถอด กันชนแล้วก็ไม่ได้เจาะตัวรถนะฮะก็ครอบเข้าไปเลยนะเป็น เขาเรียกว่างานครอบทับนะเป็นงานครอบทับเอาง่ายๆเรียกว่าเป็นชุดสเกิร์ต ครับแต่ว่าก็มีความสวยงามนะมีหลายแบบนะลูกค้าสามารถเลือกใส่ได้ก็อาจจะเป็นพวก AKC นะครับกำลังฮิตๆหน่อยแล้วก็มีของ Y นะครับแล้วก็ของตัวเจ้าวิกเตอร์คันนี้นะครับ อันนี้เลือกเป็นวิกเตอร์ รุ่นนี้จะมาพร้อมกับคิ้วล้อนะครับคิ้วล้อเขาก็ ถ้าเราเน้นแบบว่าโทนแบบเรียบหรูแพงใช่ไหมเราก็สามารถที่จะใส่เป็น สีดำเงาก็ได้นะตัวนี้เราสามารถที่จะ custom สีได้นะครับผมตัวนี้ก็ อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่า เป็นชุดแต่งเดิมๆของเขานะครับไม่ได้แต่ว่ามีการ custom สี ก็เป็นมาจากโรงงานแบบนี้เลยนะ ตัวกระจังหน้าตัวนี้ถอดเปลี่ยนนะครับเป็นของ V6 นะทรง V6 นะครับ ตัวนี้นะครับก็ต้องมีข้อระวังนิดนึงนะครับเวลาเราใส่พวก กระจังหน้าที่มันมีกล้องแบบนี้ครับ ถ้ามันมีกล้องหน้านะครับถ้ารุ่นไหนที่มีกล้องหน้าเนี่ยเราจะต้อง ทำการแอบถอดแบตเตอรี่ก่อนนะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวระบบสแกนขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะ โพสโชว์ได้นะ โอเคครับผมมาดูว่า ตัวล้อเนี่ยอย่างที่เกิดเมื่อกี้ต้นคลิปคือเป็นล้อลายใหม่นะครับล้อลายคล้ายๆกับ V เวกนะเวก01นะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นของค่าย Big A นะครับผมหรือว่า A บางพายนั่นเอง ล้อเนี่ยตัวนี้เราสั่งทำมาพิเศษนะครับ เป็นล้อขนาดขอบ20นี่แหละแต่ว่าสังเกตจะมีมิติเห็นไหมฮะ มิติความลึกนะครับก็ล้อนี้จะกว้าง 9.5 นิ้วนะครับผมปกติเนี่ยถ้าเป็นล้อเวกหรือว่าล้อพวกแลนโซ่ที่เราใส่พวก SUV ใช่ไหมมันจะกว้างอยู่ประมาณสัก9นะแล้วก็ออฟเซ็ตเนี่ยบวก15แต่ว่าคันนี้ออฟเซ็ตติดลบนะลบ5ก็กำลังสวยๆนะ ก็ตัวนี้เขาสร้างมาเพื่อใส่กับตัวกระบะหรือว่าตัว อันนี้เรามา adapt ใส่ตัว SUV นะแล้วก็คันนี้ความสูงเนี่ยคือเดิมๆนะเดิมๆไม่ได้ทำช่วงล่างนะครับผมนะ ตัวยางเนี่ยก็ใส่เป็น275 55ขอบ20นะแล้วก็ ปกติเดิมๆเขาจะเป็น255ใช่ไหม255มันก็จะหน้าแคบตัวนี้เราใส่275เลยนะแล้วก็ ความกว้างความล้นของตัวยางที่มันออกจาก body เนี่ยมันอยู่ที่ล้อแม็กนะไม่ใช่ตัวหน้ายางนะนี่ก็ล้นเพราะว่า ตัวของล้อแม็กที่กว้างขึ้นนะครับผม แต่ว่าสิ่งหนึ่งนะครับที่ มันจะเกิด ปัญหานิดนึงนะครับเวลาเราแต่งรถแบบนี้พวกล้อรถเนี่ยเราจะต้องทำการนะครับ เก็บงานนะครับตัดซุ้มล้อเนี่ยให้มันแบบว่าสามารถที่จะเลี้ยวได้เหมือนรถปกติเลยนะทีนี้เราทำ จบที่ตัว มาดูในส่วนของด้านข้างนะด้านข้างตัว titanium เนี่ยมันจะแตกต่างกับตัว Wildtrak นะหรือว่าตัวรุ่นอื่นๆครับก็คือจะมีตัวกระจกจะเป็นโครเมียมครับ ตอนตรงแก้มกับตัวโลโก้ตรงนี้นะเปิด ที่กระจกเนี่ยคือถ้าเราอยากได้แบบสีดำนะเราก็ใช้วิธีการ wrap สติ๊กเกอร์เพิ่มเข้าไปนะครับผมหรือว่าแม้แต่ตัวราวหลังคาเนี่ยถ้าอยากคุมโทนนะคุมโทนหล่อๆสวยๆนะก็ wrap สติ๊กเกอร์หรือว่าตรงนี้ก็สามารถที่จะพ่นได้นะถ้าเป็นอย่างนี้พ่นได้แต่ว่าถ้าเป็น โครเมียมแนะนำว่ามันพ่นไม่ได้เพราะว่าตัวเนี้ย เวลาถ้าเราพ่นมันจะลอกนะมันจะมีโอกาสลอกสูงแล้วก็ ถ้าไม่อยากพ่นก็ใช้ครอบเอาก็ได้นะครับหรือว่าถ้า wrap ราคาสูงก็ครอบเอาประมาณนี้แต่งอย่างนี้ได้นะ ตัวบันไดเนี่ยของรุ่นนี้ก็จะเป็น แบบนี้นะก็คือเป็นสเตนเลสนะครับผมเป็นสเตนเลส ก็มันจะล้อกับตัวพวกมือเปิดตรงนี้นะ ล้อด้านหลังก็เป็นลายเดียวกันเนาะ คงไม่มีใครใส่ แบบว่าคนละลายใช่ไหม ถูกแล้วแหละ คันนี้นะ fitment ด้านหลังนะครับตัวนี้ไม่ได้โหลดนะ ก็ล้อหลังเนี่ยเป็นล้อที่วิ่งตามนะครับผมก็ ถึงแม้ล้อจะลดเนี่ยเราก็ไม่ต้องไป ตัดชุดล้ออะไรเพราะว่ามันเลี้ยวได้อยู่แล้วมันเป็นล้อที่ไม่ได้เลี้ยวอะไรง่ายๆก็คือล้อตาม ด้านหลังครับผมมาดูด้านหลัง ด้านหลังเนี่ยเป็นกันชน Victor V2 ข้างหน้า V1 ข้างหลัง V2 ดูยังไงก็ดูจากตัวนี้ได้เลย ถ้า V2 เขาจะเป็นเลข Infinity นะแต่ถ้าเป็นแบบ V1 เนี่ยเขาจะเป็นแบบข้างหลังตัด2อันนะครับ สำหรับพี่ๆบางคนเนี่ยที่แบบว่าใส่ท่อนะ อยากจะใส่ท่อเคสแล้วแบบเฮ้ยตัวตรงนี้มันหลอกใช่ไหม เราก็สามารถที่จะแบบว่าเฮ้ย ทำสีได้นะเป็นฟอร์มทำสีได้ ก็ สามารถทำได้ตามใจเลยแล้วก็จบที่โชว์รูมเลยนะครับผมสำหรับพี่ที่ออกรถเนี่ยก็เราเป็นการแต่งทั้งคันเลยนะไม่ว่าจะเป็นชุดเบรกล้อยางช่วงล่างชุด body kit ชุดอะไรเนี่ย UD ทุกอย่าง เดียว สำหรับรุ่นขับ4เนี่ยก็จะมีในเรื่องของตัว เบรกขนาดถอยหลังนะเวลาเราออกจากซองนะครับแล้วมีรถมาตัดหลังรถมันจะเบรกให้ออโต้นะครับผมว่าแม้แต่ ที่พี่ ขับรถติดไฟแดงแล้วเผลอเล่นมือถือใช่ไหมก็มันก็จะเบรกเองมีระบบ AEB นะเป็นระบบเบรกที่อยู่ด้านหน้า ก็ตัวสติ๊กเกอร์ที่อยู่บริเวณนี้ก็จะเป็น สีของกระจกนะก็จะเป็นเรื่องของตัว blind spot นะเกิดรถอื่น ไฟท้ายรุ่นนี้นะครับผมไฟท้ายรุ่นนี้เป็น ไฟท้าย signature นะครับผมก็ เป็นที่หมายปองนะของ พวกเอเวอเรสต์รุ่น Ten นะเอเวอเรสต์ตัว Ten มันไม่มีแบบนี้นะเราตัว Ten เนี่ยสามารถแต่งล้อตัวท็อปได้นะครับผม ก็เราก็จะเบิกพวกชุด part พวกนี้นะจากฟอร์ดจากโชว์รูมเลยนะแล้วเราก็ติดตั้งราคาเข้าไปก็เป็นการแต่ง แบบ จากศูนย์เลยนะ รุ่นนี้ได้ฝาท้ายแบบไฟฟ้านะครับผมก็สามารถเตะเปิดได้นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับด้านหลัง ก็สำหรับตัว titanium เนี่ยพลังเขาจะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 bi-turbo นะเทอร์โบคู่นะ210 แรงม้าแรงบิดที่ 500 นิวตันเมตรนะจับคู่กับเกียร์ 10 speed นะครับก็ถือว่ามีความลงตัวนะเกียร์ 10 speed เนี่ยมันจะ smooth นะครับผมมี 10 เกียร์นะครับ โดยที่เกียร์ overdrive เนี่ยจะมี 3 เกียร์นะครับทำให้รถมันประหยัดน้ำมันนะครับผมก็ overdrive ก็จะเป็น 8 90 ประมาณนี้นะครับแล้วก็ถ้าลูกค้าแบบอยาก custom นะ อยากมี paddle shift นะเราสามารถที่ติดตั้งได้บนรถนี้เลยแล้วก็ทำการเปิดระบบนะให้มันเปิดนะเป็นระบบของ Raptor ก็ ถึงตรงนี้แล้วถ้าพี่ๆสนใจรถฟอร์ดก็ทักกับผมได้เบอร์โทร 0917618526 ID LINE @watford168 นะฮะ หรือว่ามาเยี่ยมชมที่ฟอร์ดพระนครนะสาขาเกษตรนวมินทร์นะเดินมาจนมาเยี่ยมชมที่โรงแต่งครับผมก็ ต่างจังหวัดนะลูกค้าต่างจังหวัดก็มีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศนะก็ฟรีจองนะฮะโปรโมชั่นดอกเบี้ยนะครับ 0% 1.9% แล้วแต่ว่าพี่ดาวน์หรือว่าอยาก ให้เราช่วยแต่งเต็มหรือว่าดีไซน์ตรงไหนออกแบบตรงไหนนะครับก็คุยกันได้นะ ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะกด subscribe ด้วยนะกด subscribe เนี่ยกดทีเดียวนะ กด2ทีนี่คือ unsub เลยนะโอเคโอ้ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าช่องร้านเจ็ดแน่สวัสดีครับ